นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Ecovacs X แปด Pro OMNI ครับที่มาพร้อมกับ OMNI Station โดยจุดเด่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโลกครับที่มาพร้อมกับผ้าม็อบที่ยืดออกมาได้แบบ Roller ครับทำให้การถูพื้นนั้นหมดจดครับและเข้าถึงทุกซอกทุกมุมเลย
และมาพร้อมกับ เอ ไอ อัจฉริยะ ปรับแรงดูดและการจ่ายน้ำได้อัตโนมัติทุกพื้นผิว ช่วงเปิดตัวราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ รับประกัน สอง ปี รายละเอียดเพิ่มเติมช่วงท้ายคลิปหรือสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ Ecovacs X แปด Pro OMNI ครับ ที่มาพร้อมกับ OMNI Station นะครับ
เริ่มชาร์จ กำลังจะเริ่มกำจัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่น
นี่คือ All-in-One Station ครับ ที่มีทั้งแทงน้ำดี แทงน้ำเสีย แทงเก็บฝุ่น ซักผ้าม็อบด้วยน้ำร้อน และเป่าผ้าม็อบด้วยลมอุ่นจนแห้งครับ โดยใน Omni Station นี้ยังมี Detergent Box หรือกล่องเก็บน้ำยาทำความสะอาด ระบบจะผสมกับน้ำสะอาดตามอัตราส่วนโดยอัตโนมัติ และมาพร้อมกับถุงเก็บฝุ่นขนาดใหญ่ เพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้อย่างเราได้มากขึ้นครับ ยืดระยะการบำรุงรักษาสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ลดขั้นตอนและเวลาในการดูแลเขาลงไปเยอะเลยครับ
ความฉลาดในครั้งนี้ผมขอให้นิยามว่าอัจฉริยะแบบปราณีตครับ คุณรู้ไหมครับว่าเขาสามารถเดินทำความสะอาดได้ดีมากๆครับ และไม่มีเสียงในการชนกระแทกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเลยนะครับ
Ecovacs X แปด Pro เป็นหุ่นยนต์ที่ทั้งเน้นเรื่องของการดูดฝุ่นและถูพื้นครับ ใหม่เทคโนโลยี Osmo Roller Water Renewal Mopping System สังเกตผ้าม็อบ Roller ด้านหลังจะสามารถยกขึ้นได้เวลาขึ้นพรม หรือว่ายืดออกมาให้ชิดกำแพงได้มากขึ้น เวลาเข้าสู่ซอกมุมต่างๆครับ หน้าตาของ Roller Mopping เป็นแบบนี้ครับ ถูพื้นด้วยการใช้น้ำที่ถูกกรองผ่านหัวฉีดถึง สิบหก จุด ในหุ่นยนต์จะมีแท้งเล็กๆในตัวที่รับน้ำมาจาก Omni Station จ่ายเป็นน้ำสะอาดใหม่ทุกรอบการถูของ Roller มาพร้อมแรงกดถึง สี่พัน พาสคาล และรอบการหมุนถึง สองร้อย รอบต่อนาที ที่จะดึงสิ่งสกปรกต่างๆออกมาจากพื้นได้อย่างหมดจดครับ รีดเก็บน้ำเสีย และจ่ายน้ำสะอาดถูพื้นในทุกๆรอบการถูไปครับ มั่นใจได้เลยว่าบ้านของคุณจะสะอาดมากกว่าเมื่อเทียบกับหุ่นยนต์ถูพื้นระบบเดิม มาพร้อม ทู เอ สองจุดศูนย์ Adaptive Edge Cleaning Sensor ทรี ดี Edge ตรวจจับขอบพื้นและเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างแม่นยำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดเข้าสู่ทุกขอบทุกซอกทุกมุม
ซึ่งจากตัวอย่างในวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวไม้ปัดฝุ่นและ Roller ด้านหลังที่ถูเปียกเนี่ยก็จะถูชิดขอบอย่างมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจเลยเลยว่าเขาจะทำความสะอาดห้องเรานะครับทั้งระบบแห้งและระบบเปียกไปพร้อมๆกันฮะ
มาดูที่การใช้งานจริงครับ พระเอกของเราคือ Osmo Roller Mopping สังเกตไหมครับว่าผ้าม็อบที่เป็น Roller นี้จะดึงกางออกมาชิดขอบมากๆครับ การถูเปียกจะชิดขอบไม่เว้นขอบอีกแล้วครับ และตัวของไม้เก็บฝุ่นก็จะปัดได้เกือบจะสุดขอบครับ แทบจะไม่มีช่องว่างให้เราเห็นเลยในบริเวณมุมสามเหลี่ยมครับ ลึกสุดขอบมากๆ มั่นใจเรื่องความสะอาดของบ้านได้เลย pattern การทำความสะอาดบ้านเป็นระบบระเบียบอย่างมากครับ การถูเปียกก็มีการจ่ายน้ำที่เหมาะสมครับ พื้นหมาดพอประมาณ ซึ่งจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการทั้งการจ่ายน้ำดูดฝุ่น และวิเคราะห์พื้นผิวด้วยครับ ในตัวอย่างนี้คือการหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางครับ จะมี slipper อยู่ข้างหนึ่งบนพื้นนะ Ecovacs X แปด Pro จะเดินหลีกเลี่ยง object ต่างๆบนพื้นครับ แต่ยังทำความสะอาดใกล้ๆวัตถุบริเวณนั้นอย่างใส่ใจ ช่วยให้สิ่งของไม่รกทั่วบ้านครับ หลีกเลี่ยงสายเคเบิลต่างๆได้ ในการทำความสะอาดพื้นที่ว่างกลางห้องจะสังเกตว่า Ozmo Roller Mopping จะเก็บเข้าไปในตัวเครื่องครับ เพื่อการทำความสะอาดที่สมบูรณ์แบบ และไม่ไปเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางต่างๆ รอบห้อง ในห้องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับในการโชว์ความฉลาดของเขา ตัวอย่างในที่แคบๆเตี้ยๆแบบนี้ครับ สังเกตนะครับว่าพอดีตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเลย เขาสามารถที่จะเข้าไปได้ครับ ทั้งความกว้างและความสูงครับ ลอดเข้าไปใต้เฟอร์นิเจอร์ได้แบบนี้เลยครับ ความกว้างความสูงเนี่ยห่างไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตรครับเนี่ยชิดมากๆครับ ไม่มีเรดาร์ด้านบนตัวหุ่นยนต์ทำให้สามารถเข้าสู่ที่แคบๆเตี้ยๆแบบนี้ได้เลยครับ และคุณดูความใส่ใจครับ รอบขาเก้าอี้นะครับ เขาจะพยายามเดินให้ชิดที่สุดครับ ในจังหวะที่ควรกางผ้าม็อบก็กางครับ ในจังหวะที่ควรเก็บก็เก็บครับ ทั้งเรื่องของไม้กวาดปัดฝุ่น และเรื่องของผ้าม็อบจะชิดขอบเก้าอี้อย่างมากครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่านี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่ใช้คำว่าอัจฉริยะได้จริงๆอ่ะในตอนทำความสะอาดก็จะค่อยๆทำอย่างปราณีตไม่รีบร้อนครับ แต่จังหวะไหนที่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเขาก็จะประหยัดเวลาให้เราครับ ตัวอย่างนี่คือต้องการไปที่ห้องครัวพอพื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะวิ่งดิ่งไปแบบนี้เลยครับ สังเกตครับความเร็วจะเพิ่มมากขึ้นครับ บอกได้เลยครับว่า Ecovacs สองพันยี่สิบห้า นี้ เอ ไอ และซอฟต์แวร์เขาเนี่ยโดดเด่นจริงๆ
ทำความสะอาดเสร็จแล้วกลับมาที่สถานี
เช่นเดียวกับตอนที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับกลับสถานีได้เร็วมาก ผมกล้าท้าเลยนะครับ คุณเคยเห็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่สามารถกลับ station ได้เร็วขนาดนี้ไหมครับ และหยุดปุ๊บพอดีเลยนะฮะ ไม่มีลังเล ไม่มีเดินเข้าเดินออกโยกซ้ายขวาครับ โชว์นวัตกรรม True Edge สองจุดศูนย์ Advanced เอ ไอ วี ไอ ทรี ดี ได้เป็นอย่างดีครับ ทั้งหมดที่เราชมมาเนี่ยคือเราไม่ได้ชมปากเปล่า คุณเห็นจากวิดีโอแล้วนะครับว่าเขาทำได้จริง
เริ่มชาร์จ กำลังจะเริ่มกำจัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่น
เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับมาที่ Omni Station สำหรับชาร์จไฟ เก็บน้ำเสีย ซักผ้าม็อบและฆ่าเชื้อโรคด้วยน้ำร้อน และเป่าผ้าม็อบด้วยลมอุ่นจนแห้งครับ รวมถึงเก็บฝุ่นเข้าสู่แท้งใหญ่ด้วยครับ ผ้าม็อบแห้งสนิทนะครับ ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย ไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ หลังจากทดสอบใช้งานมาหลายวันหลายร้อยตารางเมตร ผ้าม็อบยังสภาพนี้เลยครับ ใสกิ๊ง ไม่มีกลิ่นมากวนใจ ระบบ Zero Tangle สองจุดศูนย์ ที่ลดการพันของเส้นผมและขนสัตว์ครับ ออกแบบเป็นแบบขนแปรง V-shape สาม ชั้น ทดสอบใช้งานมานะครับ ยังไม่มีขนหรือเส้นผมมาติดพันที่แปรงนี้เลยครับ ลดโอกาสที่เราต้องหยุดตัวเครื่องมาสางผมออกจากแปรงนี้ไปได้เยอะมากๆครับ และนี่คือตัวอย่างของแท้งน้ำสกปรกที่หุ่นยนต์ไปทำความสะอาดรอบบ้านมาครับเอ้ยสีแบบนี้เลยครับ เราก็เพียงแค่ไปเทน้ำทิ้งนะครับ ก็เรียบร้อย หรือใครต้องการรุ่น auto ต่อท่อน้ำทิ้งได้ก็มีจำหน่ายเช่นกัน
ในบ้านหรือคอนโดที่เป็นแบบ สอง ชั้น duplex แบบนี้นะครับก็สามารถทำงานได้นะ คือ station อยู่ชั้นล่างนะครับเราจะนำ Ecovacs X แปด Pro OMNI ไปทำงานด้านบนก็ทำได้นะครับโดยที่เอาไปจากตัวเครื่องเลยนะครับ station ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับการกันตกต่างๆนะครับถอยสูงแบบนี้นะฮะเรียกว่าเสียวมากนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้ และไม่ตกลงมาสู่พื้นด้านล่างด้วยครับ
ระบบ ทรี ดี LiDAR Scanner ของ X แปด Pro จะย้ายไปอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ ค่อนข้างเล็กและชิดพื้นมากๆครับ แต่คุณมั่นใจเลยเลยครับว่าเขาสามารถสแกนทุกพื้นผิวทุกเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างมั่นใจครับ แม้ในพื้นที่ต่างระดับแบบนี้จะเป็นบันไดนะครับที่มีความต่างของชั้นไม่เยอะหรือแบบนี้อ่ะอู้ย สามเมตรสี่เมตรอ่ะ Ecovacs X แปด Pro OMNI ก็จะไม่ตกลงไปสู่พื้นด้านล่างครับ ไว้ใจได้หายห่วงแม้จะเดินเร็วแบบนี้ก็ตามฮะ โอ้ ตั้งแต่ถ่ายรีวิวรุ่นนี้มานะครับ ไม่มีการตกสู่พื้นด้านล่างเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ไม่มีตกบันได ไม่ตกพื้นต่างระดับ เสียงชนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแทบจะนับครั้งได้เลยครับ ในขั้นตอนที่ต้องปราณีตก็ทำงานอย่างละเอียดครับ ในตอนที่ต้องการเร่งรวดเร็วก็ทำได้เร็วดังใจ มาดูความยากมากขึ้นครับ บ้านใครมีไฟ ambient ที่ซ่อนพื้นแบบนี้มั้งครับ บางทีหุ่นยนต์ทำความสะอาดเดินไม่ได้นะฮะ แต่รุ่นนี้เดินได้ครับ สังเกตนะว่าขอบของกำแพงจะอยู่สูงกว่าพื้นเล็กน้อยครับ บางรุ่นหุ่นยนต์งงนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับไม่ได้เพราะเป็นแสงยิงออกมา คิดว่าจะเป็นพื้นต่างระดับครับ แต่ว่า Ecovacs X แปด Pro OMNI เดินได้ หรือจะเป็นจุดแคบๆใต้เตียงใต้ตู้เดินได้ครับ และตรงนี้คือยากที่สุดแล้ว คุณดูนะครับ ฐานเตียงของห้องนี้จะเป็นลายม้าลายซิกแซกครับ มองด้วยตาเปล่าตรงนี้ก็มึนแล้วนะ ซึ่งเซ็นเซอร์ของหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ก็จะสับสนเหมือนกันครับ วัดระยะห่างไม่ค่อยได้ ยากจริงครับตรงนี้ เจ้าตัวนี้ตอนแรกๆก็มีจังหวะมึนเล็กน้อยนะครับ แต่เขาจับจังหวะได้ปุ๊บก็สามารถเดินได้ค่อนข้างชิดขอบ กาง Osmo Roller Mopping ได้ชิดขอบอย่างที่โฆษณาไว้เลย วิเคราะห์ map วิเคราะห์พื้นผิวและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ สังเกตจังหวะที่ชนโคมไฟนะครับ เห็นไหมโคมไฟเล็กๆเบาๆแบบนี้นะครับ แทบจะไม่ขยับเลย จะไม่ทำให้เฟอร์นิเจอร์ของคุณเสียหายครับ และการถูพื้นแบบเปียกด้วยการจ่ายปริมาณน้ำที่เหมาะสมครับ ใครชอบน้ำเยอะๆก็สามารถจ่ายน้ำได้มากกว่านี้นะ จะปรับเป็นดูดถูในขั้นตอนเดียว หรือกวาดบ้านดูดฝุ่นให้เสร็จก่อนค่อยถูพื้นอีกรอบหนึ่งแรงดูดฝุ่นมากน้อย จ่ายน้ำมากน้อยทำความสะอาดลึกแค่ไหนก็สามารถตั้งค่าได้ครับ แต่จะง่ายกว่าไหมถ้าเกิดเราใช้ เอ ไอ ได้ด้วยเนี่ยครับเซ็นเซอร์ต่างๆรอบตัวนะครับ ด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์การตกมาให้ พร้อมกับเซ็นเซอร์ TrueEdge สองจุดศูนย์ Adaptive และกล้อง เอ ไอ วี ไอ ทรี ดี ครับที่จะมาช่วยเรา ไม่เพียงแค่ทำความสะอาดบ้านครับ กล้องตัวนี้ยังใช้เป็น ซี ซี ที วี ได้ อยู่ต่างจังหวัดเข้าแอปรีโมทมาดูรอบบ้านได้เลยครับ บางทีหาน้องแมวในกล้องวงจรปิดไม่เจอเนาะใช้ Ecovacs X แปด Pro OMNI มาหาได้ครับ อยากไปจุดไหนนะครับ สามารถ select ได้เลย สมมติผมไปตรงครัวนะ ผมจิ้มจึ้งแบบนี้ครับ ก็ทำให้หุ่นยนต์สามารถที่จะวิ่งไปตรงนั้นได้อย่างรวดเร็วครับ ควบคุมเองนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ใช้เป็นกล้องตรวจการนะครับ หรือว่าจะ voice call เข้ามาก็ได้ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่รุ่นนี้สามารถทำได้ครับ แอปพลิเคชันของ Ecovacs สามารถทำงานแบบ Multi Map ได้ครับ ชั้นหนึ่ง Map หนึ่ง ชั้นสอง Map หนึ่ง ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะ และสังเกตไหมครับว่าที่พื้นสีแตกต่างกัน เออ ใครรู้บ้างครับว่าสีแตกต่างกันเพราะอะไร
ตกลงเริ่มโฮสต์อัจฉริยะ เอ ไอ
ใช่ครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดการจ่ายน้ำมากน้ำน้อย ดูดแรงมากดูดแรงน้อย ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้เลยครับ หุ่นยนต์จะรู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นผิวรูปแบบใด ยังคงมีความสกปรกอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีความสกปรกก็จะดูดแรงมากขึ้น ถูแรงมากขึ้น และถูซ้ำได้ด้วยครับ เซ็นเซอร์และ เอ ไอ จะจัดการให้คุณทั้งหมดเลยครับ และรู้ด้วยนะครับว่าพื้นผิวของแต่ละห้องแตกต่างกันหรือเป็นรูปแบบไหนครับ อย่างตัวอย่างของห้องครัวที่เป็นพื้นแบบหนึ่งนะครับ มีจังหวะหนึ่งครับที่หุ่นยนต์แอบเข้าไปในห้องน้ำฮะ ในห้องน้ำก็จะเป็นพื้นกระเบื้องเนาะสังเกตไหมครับว่าเขารู้ด้วยนะครับว่าพื้นกระเบื้องกับห้องครัวนั้นแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าบ้านคุณกว้างมาก มีพื้นผิวที่แตกต่างกัน ระบบ เอ ไอ รับรู้ก็จะทำความสะอาดได้แตกต่างกันโดยอัตโนมัติครับ และเราตั้งค่าแบบเพิ่มเติมได้ครับ เช่นจะเป็น ดี วาย หรือเป็น Visual Wall ตั้งค่าพื้นที่ที่ไม่ให้เขาเข้าไป แจ้งบอก Material ของพื้นได้นะ เช่นพื้นนี้เนี่ยเป็นไม้ เป็นกระเบื้อง เป็นพรม ก็สามารถบอกได้ครับ เวลาที่หุ่นยนต์ดูดแห้งถูเปียกจะได้หนักมือได้อย่างเหมาะสมครับ ตรงนี้ไม่ควรจ่ายน้ำเยอะเนาะ ตรงนี้จ่ายน้ำมากได้เลย ทำความสะอาดได้เต็มที่ครับ รวมถึงการ add Furniture ได้ด้วยนะ เขาจะได้รับรู้ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นเตียง เป็นโต๊ะ เป็นตู้ เป็นโซฟา เพิ่มเติมได้ เพื่อให้หุ่นยนต์นั้นทำความสะอาดได้เที่ยงตรงที่สุดควบคุมสั่งงานได้จากแอปพลิเคชัน Ecovacs ครับ สั่งงานจาก Wi-Fi ในบ้านก็ได้นะครับ หรือจาก สี่จี ห้าจี นอกบ้านก็ได้ มีเวลามีพื้นที่บอกทุกขั้นตอนครับ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปที่ Omni Station ชาร์จไฟอยู่ ซักผ้าม็อบอยู่ เก็บฝุ่น หรือเป่าผ้าม็อบด้วยลมอุ่น เราก็จะรับรู้ทุกขั้นตอนเลยครับ ส่วนใดที่คุณคิดว่าอยากให้หุ่นยนต์ฉลาดอะผมว่ารุ่นนี้เขาคิดให้คุณครบแล้วครับ
ฝุ่นและทำความสะอาดผ้าม็อบ
อย่างตัวอย่างในห้องกว้างนะครับ การทำความสะอาดยังไม่ finish หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลังจะเริ่มกำจัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่น
ในกรณีที่บ้านทั่วไปไม่ใหญ่มาก การทำความสะอาดรอบเดียวก็จบครับ ไม่จำเป็นต้องกลับมาที่ station เมื่อเขาเก็บฝุ่นและซักผ้าม็อบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับไปทำความสะอาดต่อ ใช่ครับ ถ้าบ้านคุณกว้างมากนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าฝุ่นจะเต็ม ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะเพียงพอต่อการทำความสะอาดทั้งบ้านไหม X แปด Pro OMNI จะกลับมาที่ OMNI Station สำหรับการทำงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดโดยอัตโนมัติทุกครั้งไปครับ นี่คือแม่บ้าน เอ ไอ คนใหม่ที่จะทำให้บ้านของคุณ ห้องของคุณสะอาดได้มากๆ รู้หน้าที่ของตัวเองทุกขั้นตอนครับ แบ่งเบาภาระของเราไปได้เยอะ ไม่ว่าจะตอนที่ผมอยู่ห้องนะครับ หรือไม่อยู่ห้องเองก็ตาม ช่วยงานและตลอดเวลาจริงๆครับ แถมรุ่นนี้ยังช่วยลดค่าไฟได้ด้วยนะครับ อยากชาร์จไฟช่วงเวลาที่เป็น off peak ก็ตั้งค่าได้ Please clean my room.
ตกลงฉันกำลังไป
รองรับการสั่งงานด้วยเสียงหรือพร้อมคำสั่งกับ เอ ไอ ได้เลยครับ กับ Yiko จี พี ที
ทำความสะอาดเสร็จแล้วกลับไปที่สถานี
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่หาผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านอยู่ ผมว่านี่คือตัวที่ตอบโจทย์มาก ๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Ecovacs X แปด Pro OMNI กับราคาช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ลดมาเยอะนะครับ ได้ครบจบแบบนี้ทั้ง station เลย ทุกอย่างที่ทีพัทอยากได้จากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นสักชุดหนึ่งอ่ะเขาทำได้แล้วนะครับ รับประกัน สอง ปีอีกด้วย ใครสนใจดูโปรโมชั่นและรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เป็นแม่บ้านคนหนึ่งนะครับที่ทำงานได้จริงนะครับฉลาดจริงและปราณีตมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัททีพัทรีวิววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ราคาช่วงโปรโมชั่น Ecovacs X แปด Pro OMNI สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จาก หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Ecovacs X แปด Pro OMNI Auto Version สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จาก เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้รับประกัน สอง ปีเต็ม รายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสามารถดูผลิตภัณฑ์จริงได้ที่ The Mall Lifestore บางแคชั้น สอง ตรงข้าม Power Buy Line Official Account at Ecovacs Official Fanpage ค้นหาคำว่า Ecovacs Robot วงเล็บ ที เอช